หลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดพิษโสภารามนะครับ ตามมาอีกหนึ่งคันแล้วนะครับเนี่ย เหลือจะคันหนึ่งครับเฮ้
ใช่ครับ
คันสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นรถ10 ล้อนะครับนำปลานะครับ เป็นลูกปลาที่จะนำมาปล่อยนะครับ ถุงละ100ตัวนะครับ แต่ไม่รู้ว่าบนรถคันนี้บรรทุกได้เท่าไหร่นะครับ เด้อนะครับ ลงไปแล้ว3รถ10 ล้อนะครับ อันนี้เป็นคันที่4นะครับ ญาติโยมก็กำลังรอนะครับ ที่จะลำเลียงปลานะครับ ไปสู่ลำน้ำนะครับ แต่ว่าด้วย <laughs> หนทางมันเละเหลือเกินนะครับ นี่นะครับ เวลาจะเดินต่างๆนี่รองเท้าใส่ไม่ได้เลยนะครับ โอ้นี่นะครับนี่นะครับ มีญาติมีโยมนะครับ หลบรถ10 ล้อเด้อนะครับ โอ้แสดงว่ายืนผิดที่แล้วนะครับ กับผมอาตมาภาพนี่นะครับ นี่นะครับรถ10 ล้อนะครับ คันสุดท้ายคันที่4นะครับ ที่ลำเลียงปลานะครับ มาเพื่อจะได้เตรียมที่จะปล่อยนะครับ พระเดชพระคุณ หลวงพ่อเจ้าคุณท่านคุยให้ฟังนะครับ ว่าไปซื้อนะครับ สั่งมาที่ยโสธรบ้างประมงยโสธรนะครับ อำนาจเจริญนะครับศรีสะเกษนะครับ แต่ว่าได้มากสุดนี่รู้สึกว่าจะเป็นที่ยโสธรนะครับ เด้อนี่นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อนะครับ ใส่รองเท้าไม่ได้นะครับ มันเละนะครับ ถนนก็เลย นี่นะครับญาติโยมกำลังรวมตัวกันใหม่นะครับ เพื่อจะได้นำปลาไปปล่อยนะครับ ขนไปแล้ว3 รถ10 ล้อนะครับ นี่เป็นคันที่4นะครับ เด้อ พระเดชพระคุณนะครับกำลังประชาสัมพันธ์นะครับ <laughs> กำลังประชาสัมพันธ์นะครับ เด้อ ญาติโยมนี่เดินย่ำถนนจนเป็นเลนเลยนะครับ กำลังรอที่จะนำปลาลงจากรถนะครับ กับผมอาตมาภาพเตรียมตัวมาไม่ถูกนะครับ เด้อนะครับ
นักเรียนเข้าแถวได้ตัวนี้นะ
นู่นนะครับกำลังจะเปิดเอาปลาออกมานะครับ
ผู้ใดอยากเป็นนักเรียน
นี่เป็นรอบสุดท้ายแล้วเด้อนะครับ นี่เป็นรอบสุดท้ายแล้วเด้อนะครับ
ตำรวจทหารนี่ใช่คืนตัวนี้
หนูน้อยนะครับ มาช่วย
แข็งแรงเลย
นำปลานะครับ <laughs> ทั้งเล่นทั้งทำนะครับ
เกี่ยวที่ไทยอีหลีแล้วตัวนี้นะเกี่ยวที่ไทยแล้วตัวนี้ เที่ยวสุดท้าย เที่ยวสุดท้ายตอนนี้
นะครับ เป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วเด้อนะครับ คงจะมีอีกปีหน้านะครับ พระเดชพระคุณบอกว่าถ้าโควิด-19 หมดไปนะครับ จะเยอะกว่านี้อีกนะครับ แต่ว่าจะบริหารจัดการให้ง่ายกว่านี้นะครับ
รอบปีหน้า
นะครับ
จากนี้ไปอีกบ่โดนโควิด
นี่โชคดีมีแต่ลูกชาวไร่ชาวนานะครับ เลยไม่กลัวโคลนนะครับ เลยไม่กลัวขี้โคลนนะครับ
ไม่หรอกตอนนี้ ก็มากกว่านี้
เดินย่ำ เดินย่ำไปย่ำมานี่นะครับ นี่ตรงนี้นะครับ ถึงล้มก็ไม่เจ็บเด้อนะครับ เพราะว่ามีแต่ขี้โคลนแล้วนะครับ
ก็ง่ายดอก เข้าแถวเลยตอนนี้นะ เข้าแถว เข้าแถวตอนนี้
ขออนุญาตออกไปทางนอกซะเนาะ จั่งบ่ขวางทางเนาะ
จะได้เห็นบรรยากาศ
ครับ เด้อ กับผมอาตมาภาพตั้งแต่มีชีวิตเกิดขึ้นมานะครับ ก็เพิ่งเห็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เลยอยากเก็บภาพให้ญาติโยมได้ดูได้ชมนะครับ ญาติโยมทางวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ผู้ที่ไม่ได้มานะครับ จะไปเปิดให้ญาติโยมฟัง ได้ดูได้ฟังทางโน้นนะครับ
มาดูด้วยกันเด้อ เอาเข้าแถวด้วยกันเด้อ
นี่นะครับ
จัดแถว จัดแถว
พระเดชพระคุณดูแลเองเลยนะครับ ทั้งมาจัดแถวทั้งมาเตรียมนะครับ นะครับ ผู้มีบารมีมากนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิษโสภารามนะครับ พระราชปริยัตยากรนะครับ เป็นผู้เลือกด้วยตัวเองนะครับ เลือกหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ มาดูแลวัดวาพระศาสนานะครับ วัดพิษโสภารามนะครับ กับผมอาตมาภาพสมัยนั้นก็อยู่ด้วยนะครับ เห็นหลวงพ่อใหญ่นะครับ นำพาหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ เมื่อก่อนยังเป็นพระมหาชอบนะครับ พระอาจารย์ท่านมาปฏิบัติธรรมที่วัดพิษนี่นานนะครับ หลังจากนั้นก็ไปเดินธุดงค์นะครับ ไปประพฤติปฏิบัติธรรมในสถานที่ตรงนั้นตรงนี้นะครับ จนพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่นะครับ เรียกตัวมานะครับ ให้ดูแลงานห้องกรรมฐานนะครับ งานเผยแผ่ตลอดถึงงานปริยัตินะครับ แต่ว่ามันเยอะเหลือเกินนะครับ เอาไปเอามาก็เหลืองานทางห้องกรรมฐานนะครับ ช่วยสอนกรรมฐานแทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่นะครับ จากนั้นก็ได้รับมอบหมายนะครับ เป็นรองเจ้าอาวาสนะครับ ดูแลมรดกธรรมทั้งส่วนของปริยัติและปฏิบัตินะครับ มาจนถึงทุกวันนี้นะครับ เด้อ แดดร้อนเหลือเกินนะครับ <coughs> นะครับ อยากให้ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ที่ใกล้ก็ดีที่ไกลก็ดีนะครับ ที่ไม่มีโอกาสได้ดูได้ชมนะครับ ได้ชมบรรยากาศของญาติของโยมนะครับ แต่ว่าตอนนี้สายลำเลียงค่อนข้างจะติดขัดนะครับ แต่ว่าปลายังเต็มรถอยู่เลยนะครับ แดดก็ร้อนนะครับ เด้อนะครับ ให้ชีวิตสรรพสัตว์เป็นทานนะครับ ไม่มีอะไรที่จะสำคัญเท่ากับชีวิตนะครับ เราจะให้ข้าวให้น้ำ ให้โภชนาหารต่างๆ นานา มันก็อิ่มอยู่นะครับ แต่ว่ามันอยู่ต่อไปไม่ได้ ไม่เหมือนให้ชีวิตนะครับ เด้อนะครับ แม้จะมีทรัพย์เป็นร้อยล้านนะครับ ถ้าอยู่ไม่ได้นะครับ ถ้าจะตายมันก็ไม่มีค่านะครับ แต่ว่าถ้าสามารถสืบต่ออายุไปได้นะครับ ก็สามารถมีความสุขต่อไปได้นะครับ โอ้โห เด้อ เป็นคันที่ 4 นะครับ 3 รถ 10 ล้อแล้วนะครับ ที่นำปลามาส่งนะครับ พระเดชพระคุณกำลังประกาศประชาสัมพันธ์นะครับ เรียกญาติโยมนะครับ มาช่วยกันนะครับ นำปลาไปไว้เป็นรอบสุดท้ายนะครับ โชคดีมีคุณตาคุณยายที่ทำไร่ไถนานะครับ ไม่กลัวขี้ตมขี้โคลนนะครับ ลุยได้ทุกโอกาสนะครับ เด้อนะครับ สาธุอนุโมทนา ใครมาขนปลาวันนี้ขอให้ร่ำให้รวย ให้สวยให้งามเด้อ ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ
ขยับ ขยับ ขยับขึ้นมา
อนุโมทนา ใครมาขนปลาขอให้ร่ำให้รวย เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ นะครับ แดดร้อนนะครับ แต่ว่าญาติโยม <laughs> ก็ยังสู้อยู่นะครับ นู่นนะครับ สายยาวไปถึงนู่นนะครับ
ขึ้นมาเดี๋ยวเราทำได้หมดทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นก็มาช่วยกันนิดนึง
ต้องรอนะครับ มีผู้มาบริหารจัดการนะครับ เพื่อจะให้การลำเลียงสะดวกสบาย พระอาจารย์มหาวงศ์เดือน กตปุญโญนะครับ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ่อชะนิงนะครับ แต่วันนี้มาอยู่ที่วัดพิษโสภารามก่อนนะครับ
ยังไม่เชื่อมกัน ต่อไปขยับมาอีก ขยับมา ขยับไป ขยับ ขยับขึ้น ขึ้นไปทางรถ
ปลาตัวเล็กๆ นะครับ มีคนแย้งนะครับ บอกว่าปล่อยปลาตัวเล็กๆ นะครับ มันจะเป็นอาหารของปลาตัวใหญ่นะครับ เด้อ สมัยกับผมอาตมาภาพนะครับ สอบเปรียญธรรม 9 ประโยคนะครับ เคยเอาปลาไหลไปปล่อยนะครับ ปลาไหล 10 ตัว ปลาไหล 10 ตัว ปลาหมอห้าตัวนะครับ ไปปล่อย ปรากฏว่าปล่อยลงแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ปลาสวายไม่รู้มาแต่ไหนนะครับ กินปลาไหลหมดไปทั้ง 10 ตัวเลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ อธิษฐานนะครับ ก่อนจะปล่อยว่าขอให้การสอบของข้าพเจ้าลื่นไหลเหมือนกับปลาไหลนะครับ อย่าได้มีอุปสรรคอันใดมาข้องมาคามาติดมาขัดนะครับ แต่ว่าผลสอบออกมาปรากฏว่าสอบได้จริงๆ นะครับ เด้อ เราตั้งใจจะปล่อยเขานะครับ อยากให้เขาเป็นอิสรภาพ อยากให้เขาเจริญเติบโตก้าวหน้านะครับ มีความสะดวกสบาย มีความสุขนะครับ อยากจะให้ชีวิตเป็นทานนะครับ อานิสงส์มันได้ตั้งแต่เราตั้งใจแล้วนะครับ ปุพพเจตนา เจตนาเบื้องต้นของการทำบุญนะครับ ตั้งแต่เราตั้งใจนะครับ เราขวนขวายนะครับ ในการจัด ในการหา ในการทำ ในการทำแบบนี้นะครับ มันจะเรียกว่ามุญจนะเจตนานะครับ ขณะที่เราปล่อยก็ดี ขณะที่เราทำทุกอย่างอยู่นี้นะครับ บุญเกิดแล้วนะครับ แล้วก็ครั้งสุดท้ายนะครับ อปราปรเจตนานะครับ เราทำบุญไปแล้วหลายวันนึกขึ้นมาได้นะครับ เมื่อปีนั้นนะ เราไปปล่อยปลาที่วัดพิษโสภารามนะครับ ปลาเป็นร้อยตัว ล้านตัว พันตัว แสนตัวนะครับ ระลึกนึกถึงมาแล้วมันอิ่มอกอิ่มใจนะครับ เรียกว่าอปราปรเจตนานะครับ บุญจะได้มากได้น้อย ก็อยู่ด้วยสามเจตนานี้นะครับ เด้อ ขออนุญาตเดินไปด้านโน้นนะครับ นี่นะครับ ญาติโยมนะครับ บางคนก็มากางร่มให้กันนะครับ <laughs> โอ้ ว่าจะเดินผ่านไปก็มีแต่ขี้โคลนนะครับ <laughs> ว่าจะเดินผ่านไปก็ลำบากนะครับ ก็อยู่ตรงนี้ก็แล้วกันเด้อนะครับ ถ่ายภาพเอาไกลๆ นู่นนะครับ ญาติโยมนะครับ แต่ว่าโชคดีโทรศัพท์มันมีแบบซูมนะครับ สามารถซูมไปไกลๆ ได้นะครับ ทั้งญาติทั้งโยมทั้งแม่ขาวแม่ชีนะครับ ภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับ ช่วยกัน วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับ อายุวัฒนมงคล 53 ปี พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระภาวนาสุตตาภิรัตน์นะครับ ผู้ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิษโสภารามนะครับ พระราชปริยัตยากรเลือกให้เป็นผู้ทำหน้าที่นะครับ ดูแลมรดกธรรมแทนพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิษนะครับ พอนี่นะครับ หลวงพ่อเจ้าคุณเนี่ยนะครับ มารับตำแหน่งก็เจริญก้าวหน้ามานะครับ วัดขยายออกมานะครับ จนเลยขอบสระมาถึงขนาดนี้นะครับ เด้อนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพบรรยากาศให้ได้ดูได้ชมนะครับ ปลากดติดก่อนนะครับ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพเด้อนะครับ ญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิษโสภารามนะครับ พระราชปริยัตยากรกำลังนำปลามานะครับ เพื่อจะได้มาปล่อยนะครับ ในงานบุญอายุวัฒนมงคลนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาสุตตาภิรัตน์นะครับ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ ต้นสายนะครับ เด้อนะครับ นี่นะครับ ญาติโยมกำลังลำเลียงปลามานะครับ ถุงละ 100 ละ 100 นะครับ มี 100 ชีวิตนะครับ เด้อ โอ้ย หนทางย่างบ่ได้เลยตัวนี้เนาะ นี่นะครับ ญาติโยมนะครับ กำลังลำเลียงปลามานะครับ เพื่อจะได้นำไปปล่อยนะครับ สาธุอนุโมทนา ขอให้อายุยืนคนละ 100 ปี 100 ปี 100 ปีเด้อ โชคลาภร่ำรวย เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ นะครับ โอ้ย สาธุ สาธุ นี่นะครับ ญาติโยมนะครับ กำลังลำเลียงปลานะครับ เพื่อจะนำไปปล่อยนะครับ แต่ว่ามันอยู่ไกลเหลือเกินนะครับ เด้อนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิษโสภารามนะครับ พระราชปริยัตยากรนะครับ โอ้ รถอยู่ไสนี่ครับ รถคันขนปลา ฮะ โอ้ นี่นะครับ นู่นนะครับ รถขนปลานะครับ บ่แม่นสิเบิดแล้วบ่นั่น ฮะ
ยังเหลืออยู่อีกคันนึงครับอาจารย์
เหลืออีกคันหนึ่งบ่
รถ 10 ล้ออีกคันหนึ่ง
รถ 10 ล้ออีกคันหนึ่งนะครับ นี่ขนาดปลานะครับ ที่จะนำมาปล่อยนะครับ ยังเยอะขนาดนี้นะครับ
ทั้งหมด
จักถุงนี่ จักถุงนี่
ทั้งหมด 600,000 ตัวครับอาจารย์
ทั้งหมด 600,000 ตัว
ถุงละ 100
ถุงละ 100 เนาะ เออ 6,000 ถุงนะครับนี่ บ่แม่นเริ่มสิเมื่อยแน่หรอ บ่เหี่ยย่อยแล้วเด้นี่เนาะ
สี่คันรถครับ
สี่คันรถนะครับ เด้อนะครับ
10 ล้อ
เห็นญาติโยมกำลังลำเลียงปลานะครับ เพื่อจะปล่อยก็อดใจไม่ได้นะครับ นำเอาโทรศัพท์มาไลฟ์สดภาพบรรยากาศให้ดูนะครับ เด้อ ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวยมั่งมีศรีสุข ถูกหวยทุกงวดทุกงวดเด้อ นะครับ อยู่นู่นนะครับ ปลายสายนั้นอยู่นู่นนะ ปะรำพิธีนู่นนะครับ
คนป่าเมื่อยหลายแก้ช้ำในใบบัวบก
มีใบบัวบกมาให้แก้ช้ำในนะครับ เด้อ
โยมแม่ท่านเจ้าคุณแหละครับ
โอ้ นะครับ แต่ว่าต้นสายนั้นอยู่นู่นนะครับ รออีกหนึ่งคันนะครับ ที่จะนำปลามาอีกนะครับ เด้อ นะครับ ส่วนปลายสายนั้นอยู่ปะรำพิธีนู่นนะครับ นะครับ หนทางนี่เละเลยนะครับ ไม่รู้เละเพราะฝนหรือว่าเละเพราะอะไรนะครับ โอ้ เด้อนะครับ ทั้งญาติโยมทั้งครูบาอาจารย์นะครับ ช่วยกันลำเลียงปลานะครับ เพื่อจะได้ไปปล่อยนะครับ เด้อนะครับ ตอนมากับพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ มีคนขับรถบอกว่าเห็นรถ 10 ล้อนะครับ บรรทุกปลามา สงสัยจะเป็นคันนี้นะครับ เพิ่งจะผ่านกันมาไม่นานนี้นะครับ นี่นะครับ พระอาจารย์พฤกษ์นะครับ เด้อนะครับ มาอยู่ดนแล้วบ่ครับนี่
ประมาณ
กี่วันแล้วเนี่ย
ไม่เกิน 7
ประมาณ 7 วันแล้ว สาธุอนุโมทนานะครับ เด้อ เป็นบรรยากาศพิเศษนะครับ ถึงแดดจะร้อนนะครับ แต่ว่าญาติโยมสายทานศรัทธานะครับ ผู้มีความเลื่อมใสในพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่วัดพิษนะครับ พระเดชพระคุณพระภาวนาสุตตาภิรักษ์นะครับ เจ้าคุณชอบนะครับ ได้ตั้งอกตั้งใจมาปล่อยปลาด้วยกันนะครับ ต้นสายนั้นอยู่ไกลๆ นู้นนะครับ ส่วนปลายสายอยู่ปะรำพิธีนู้นนะครับ เด้อ ขออนุญาตไปด้านโน้นก่อนนะครับ
ขณะนี้พระเดชพระคุณหลวงตา พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูภาวนาวิชาธร มาให้กำลังใจแก่พวกเรา
โอ้โห แดดร้อนเหลือเกินนะครับ
หมดไปแล้วหนึ่งคันรถ เหลืออีกสามคันรถนะครับ
เหลืออีกสามคันรถนะครับ
ใกล้แล้ว ใกล้แล้วนะครับ
พระอาจารย์เจ้าคุณนั้นประกาศว่าเหลืออีกสามคันรถนะครับ หมดไปแล้วหนึ่งคันรถนะครับ ที่ขนลงมานะครับ เด้อ หลวงพ่อสนอง ขันติทโลนะครับ เจ้าคณะอำเภอนะครับ เด้อนะครับ
ขนใส่กันกัน
ร้อนจริงๆ นะครับ แต่ว่าสายทานศรัทธานะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ หลวงพ่อใหญ่วัดพิษนะครับ
พยายาม พยายาม
ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ เป็นบุญพิเศษนะครับ ให้ชีวิตเป็นทานนะครับ
ทำด้วยใจ
เมื่อก่อนนะครับก็ไม่คิดว่าจะมีอานิสงส์มากนะครับ แต่พอฟังพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านเล่าให้ฟังนะครับ เวลาคนจะถูกประหารชีวิตนะครับ มีคนบอกว่าเอาอาหารอร่อยๆ มาให้กินจะกินไหมนะครับ ถ้าจะถูกฆ่ามันก็กินไม่ลงนะครับ จะให้ไปเที่ยวมันก็ไม่เที่ยวไม่ลงนะครับ แต่บอกว่าถ้าจะให้ชีวิตยาวยืนต่อไปก็อยากจะอยู่นะครับ เด้อ
ใกล้แล้ว เบิด สิบล้อคันนี้ก็สิน่าจะเบิด
นี่โชเฟอร์ของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพญาติโยมนะครับ กำลังลำเลียงปลานะครับ เพื่อจะเตรียมไปปล่อยนะครับ ในวันคล้ายอายุวัฒนมงคลนะครับ 53 ปี พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระภาวนาสุตตาภิรัตน์นะครับ เด้อนะครับ ญาติโยมกำลังลำเลียงปลาไปนะครับ แต่ว่าอยู่ไกลเหลือเกินนะครับ <laughs> นี่เป็นรถ 10 ล้อคันที่ 4 แล้วนะครับ นี่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เด้อนะครับ โอ้โห นี่นะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ มาสั่งการอยู่ตรงนี้นะครับ เด้อนะครับ ญาติโยมญาติธรรมนะครับ กำลังลำเลียงปลานะครับ คงจะไม่เสร็จง่ายนะครับ เด้อนะครับ เป็นรถ 10 ล้อคันสุดท้ายนะครับ คันที่ 4 แล้วนะครับ
หมดแล้วครึ่งคันแล้ว
หลวงพ่อเจ้าคุณบอกว่าหมดไปครึ่งคันแล้วนะครับ ยังเหลืออีกเยอะอยู่นะครับเนี่ย <laughs> เป็นภาพประวัติศาสตร์เด้อ ตั้งแต่กับผมเกิดมานะครับ เพิ่งจะเคยเห็นนะครับ ภาพแบบนี้ที่วัดพิษโสภารามนะครับ เด้อนะครับ ญาติโยมญาติธรรม ภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับ ร่วมกันลำเลียงปลานะครับ จากรถ 10 ล้อนะครับ เพื่อจะเตรียมจะได้ปล่อยนะครับ ที่ห้วยบางโกยแห่งนี้นะครับ เด้อนะครับ <laughs> หนูน้อยๆ ก็มีนะครับ มีหลายวัยด้วยกันนะครับ เด้อนะครับ ห้วย คนน้อยบ่ไปขนปลานำหมู่บ่นี่แม่ หนูน้อย ไม่ไปขนปลากับเพื่อนบ่เนี่ย เออ <laughs> นะครับ เอา ขอหยุดตรงนี้ไว้ก่อนเด้อ นี่นะครับ โยมอาร์มนะครับ <laughs> ว่ารอไปถ่ายอยู่นะครับเนี่ย เหลือแบตอยู่นิดนึงนะครับ เด้อนะ ใส่ละโยมหมอ คุณหมอ คุณหมอนั่งอยู่โน้นนะครับ นี่นะครับ โอ้ ทั้งภิกษุสงฆ์สามเณรนะครับ ญาติโยมกำลังช่วยกันเลยนะครับ โอ้ เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ
คันเลยนะ
แต่เสียดายนะครับ โทรศัพท์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ถ้าดีกว่านี้คงจะนะครับ ได้ภาพงามๆ ไว้นะครับ เป็นภาพประวัติศาสตร์ตั้งแต่เกิดมานะครับ เพิ่งจะเห็นที่นี่นะครับ วัดพิษโสภารามนะครับ เด้อนะครับ นู่นนะครับ ญาติโยมลำเลียงปลามานะครับ อุ้ย ขออนุญาตเข้ามาด้านในตรงปะรำนะครับ ตรงที่เก็บปลาไว้นะครับ นี่นะครับ แม่ขาวแม่ชี ญาติโยมนะครับ ช่วยกันลำเลียงปลานะครับ เพื่อจะเตรียมไว้ปล่อยนะครับ เป็นรถ 10 ล้อคันสุดท้ายแล้วนะครับ ถือว่าใกล้จะหมดแล้วนะครับเนี่ย สี่คันแล้วนะครับ เด้อ สาธุอนุโมทนานะครับ ภาพแบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับ เพิ่งจะมีปีนี้นะครับ ถือว่าพิเศษที่สุดของวัดพิษโสภารามนะครับ บางคนเหนื่อยแล้วก็ไปนั่งพักอยู่นู่นนะครับเนี่ย สาธุอนุโมทนานะครับ <laughs> โอ้ย ขออนุญาตถ่ายภาพไปด้วยครับเด้อ นะครับ ครูบาอาจารย์นะครับ ช่วยกันลำเลียงปลานะครับ โอ้ นี่นะครับ ลำเลียงมาแล้วก็จะมาวางไว้ตรงนี้นะครับ รอที่จะปล่อยนะครับ บางรูปก็ปล่อยแล้วนะครับ เพราะว่าไม่มีที่จะวางไว้นะครับ ยังเหลืออยู่ประมาณครึ่งรถ 10 ล้อนะครับ ญาติโยมกำลังนำลงมานะครับ อู้ นี่นะครับ คงจะมีครั้งแรกและครั้งเดียวนะครับ ที่พิเศษที่สุดนะครับ ปีหน้าพระเดชพระคุณนะครับ พระภาวนาสุตตาภิรัตน์นะ บอกว่าจะจัดการให้พิเศษกว่านี้อีกนะครับ ล้านกว่าตัวนะครับ เด้อนะครับ นี่ก็ว่าเยอะแล้วนะครับเนี่ย อ้าว ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ